โรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ รับมอบนโยบายจาก สพฐ คิกออฟ โครงการสุขาดีมีความสุข และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน มีเป้าหมาย สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนสามารถใช้ร่วมกันได้ ทั้งนี้ โรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ นำโดยนายสมคิดเจริญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมมือกับคณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ดูแลปรับปรุง ซ่อมแซม ห้องน้ำโรงเรียน ให้สามารถใช้งานได้สะดวก สะอาดมากยิ่งขึ้น ก่อนเปิดภาคเรียน งานปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบหมายให้นายวานิชยาเพชรน้อย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารทั่วไป ได้ดำเนินการปรับภูมิทัศน์ห้องน้ำของโรงเรียน ให้สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม เพื่อสนองนโยบายของ สพฐ ทั้งนี้ยังมีคุณครูรุจีรัตน์ ยาสุทธิ คอยกำกับติดตามการสร้างห้องน้ำอาคารใหม่ เพื่อรองรับนักเรียนให้สามารถใช้งานได้อย่างปกติ ถูกต้องตามหลักสุขาดีมีความสุขในอนาคต พร้อมทั้งติดตามการปฏิบัติงานของลูกจ้างในการทำความสะอาดห้องน้ำ เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใช้งานได้อย่างมีความสุข ไร้กลิ่น ไร้สิ่งสกปรก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมห้องน้ำของนักเรียนหญิงสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์กันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำที่ได้รับการปรับปรุงทาสีแล้วก็ติดกระจกใหม่นะคะ ไปชมข้างในกันเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นการมีการเปลี่ยนถังน้ำใหม่แล้วก็ทาสีใหม่นะคะ ส่วนข้างนอกนะคะ จะมีกระดาษสำหรับห่อผ้าอนามัยนะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ไว้สำหรับเช็ดมือให้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ก็จะพามาดูการเปลี่ยนแปลงของห้องน้ำโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์นะครับ เป็นห้องน้ำชายนะครับ ก็เดินตามมาดูเลยนะครับ ก็ นี่นะครับมีตรานะครับ สุขาดีมีความสุขนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นทิชชู่นะครับ ที่ทางโรงเรียนได้เตรียมไว้ให้นะครับ เราเข้ามาดูเลยนะครับ ห้องน้ำของโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์นะครับ ของผู้ชายนะครับ ห้องน้ำของผู้ชายตรงนี้นะครับ ก็เราก็มาเดินดูกันนะครับ ห้องน้ำก็มีการที่สะอาดมากขึ้นนะครับผมก็บรรยากาศรอบๆห้องน้ำนักเรียนชายนะครับ ก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะครับ ที่มีอ่างล้างมือให้น้องๆชายนักเรียนชายนะครับ ได้ล้างมือนะครับ แล้วก็พอล้างมือเสร็จแล้วนะครับ หน้าห้องน้ำจะมีกระดาษทิชชู่นะครับ ที่ให้น้องๆเช็ดมือแล้วก็ทิ้งถังขยะที่ทางโรงเรียนได้เตรียมไว้ให้นะครับ ต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์ของห้องน้ำนักเรียนชายกันนะครับ ก็จะไปสัมภาษณ์นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของห้องน้ำนักเรียนชายนะครับ ของโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์น้องๆกันนะครับ น้องๆนักเรียนชายเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนแปลงของห้องน้ำนักเรียนชายโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์นะครับอ้าวเจอน้องๆพอดีเลยนะครับ ก็ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับอ่าน้องมีความรู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนแปลงห้องน้ำใหม่สุขาดีมีความสุขของโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ครับ
มันสะอาดมากขึ้นครับ เพราะว่าแต่ก่อนไม่ค่อยสะอาดเลย จากมีการเปลี่ยนแปลงก็น่าเข้ามากขึ้นครับ แล้วพอมีการล้างมือก็มีทิชชู่
อ่าอ่ามีมีทิชชู่ให้เพื่อเอามาติดเนาะอ่าแล้วน้องอีกคนนึงนะมีความรู้สึกยังไงครับ
ห้องน้ำสะอาดมากขึ้นครับ ทำให้น่าเข้ามากครับ
อ่า รวมๆนี่ถือว่าอยากเข้ามากๆเลยไหมครับห้องน้ำกล้ากล้าเข้ามากขึ้นถูกไหมอ่าขอบคุณครับขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะ
บ
น้องมีความรู้สึกยังไงคะที่ห้องน้ำได้รับการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงใหม่
ค่ะรู้สึกว่าสะอาดมากขึ้นน่าใช้ค่ะแล้วก็มีกระดาษห่อผ้าอนามัยให้รู้สึกว่าสะดวกมากขึ้นไม่ต้องไปหาเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นห้องน้ำของโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะก็มีทั้งห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชาย
ห้องน้ำนะคะก็จะมีความสะอาดมากขึ้นนะคะ
อ่าใช่มีมีความสะอาดมากขึ้น มีความน่าเข้ามากขึ้นนะใช่ครับสุดท้ายนี้พวกเราสองคนนะครับอยากฝากให้กับทุกคนไว้ว่าถ้าเข้าห้องน้ำนะครับอยากให้ทุกคนรักษาความสะอาดนะครับ
น่าเข้า
สุดท้ายนี้นะครับ สุขาดีมีความสุขโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์
โรงเรียนสดใส สถานศึกษาปลอดภัย ห้องน้ำน่าใช้ โรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ ขอขอบพระคุณค่ะ